สวัสดีครับ ผมนาย Kochapak PANYATEERA วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับน้ำนะครับ น้ำใสแต่ กินไม่ได้นะครับ มีอยู่จริงนะครับ คือถ้าผมมีน้ำแก้วใสๆให้ทุกคนกินนะครับ จะกล้าดื่มไหมครับ เพราะว่าความจริงคือน้ำใสไม่ได้แปลว่าน้ำจะสะอาดนะครับ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมของน้ำที่รุนแรงมากในปัจจุบันนะครับ คือน้ำเสียจากชุมชนและโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ น้ำเสียเหล่านี้มีสารอินทรีย์และสารเคมีปนเปื้อนทำให้คุณภาพน้ำเสื่อมลงนะครับ ส่งผลต่อมนุษย์และสัตว์และระบบนิเวศนะครับ การวัดคุณภาพน้ำนะครับ เราจะดูค่าที่สำคัญเช่นนะครับ ค่า ดี โอ คือค่าปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำนะครับ ถ้าต่ำกว่า ห้า มิลลิกรัมต่อลิตร สัตว์น้ำจะอยู่ไม่ได้ครับ แล้วก็ค่า บี โอ ดี นะครับ คือค่าปริมาณออกซิเจนในจุลินทรีย์ใช้ย่อยสลายของเสียนะครับ ถ้า บี โอ ดี สูงนะครับ แปลว่าน้ำนั้นสกปรกมากนะครับ พูดง่ายๆคือน้ำเสียจะทำให้สิ่งมีชีวิตขาดอากาศหายใจนะครับ ผมก็เลยจะมานำเสนอโปรเจกต์ครับ ที่มีแนวคิดเป็นการตรวจคุณภาพน้ำแบบพกพานะครับ ใช้วัดค่า ดี โอ ค่า พี เอช ค่า บี โอ ดี ค่า ซี โอ ดี เบื้องต้นนะครับ เหมาะสำหรับการใช้ในโรงเรียนนะครับ ชุมชน และก็แหล่งน้ำใกล้บ้านนะครับ เมื่อพบค่าผิดปกติจะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการนำน้ำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับ จุดเด่นของโปรเจกต์ก็คือใช้ง่ายนะครับ ไม่ต้องมีความรู้เชิงลึก แล้วก็ช่วยเฝ้าระวังน้ำเสียตั้งแต่ต้นทางนะครับ ลดความเสี่ยงต่อสุขภาพในคน คนในบ้านหรือว่าชุมชนนะครับ ถ้าเราเริ่มตรวจสอบน้ำนะครับ ก่อนที่จะสายเกินไป เราจะไม่สามารถรักษาน้ำได้นะครับ ในอนาคตทำให้ร่างกายเรา อ่า เจ็บป่วยได้ง่ายครับ ครับ